Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Bodycam นะครับ มากับโหมดใหม่นะ เป็นโหมดซอมบี้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเกมว่าแนว tactic เดินยิงนะท่านผู้ชมนะ รูปแบบคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเกม FPS นะท่านผู้ชมนะ เหมือนกับไอตัวนั้นนะในเกม Bodycam มาคนดูบนมือถือด้วยนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมอย่างแรกพี่ขอปรับในส่วนของกราฟิกก่อน graphic setting borderless โอเคแป๊บนึงนะคนดู เอาละคนดูมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ก็มีโหมดใหม่มานะเป็นอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่า อะไรนะไอโหมดซอมบี้คนดูซอมบี้มาใหม่นะครับนี่ rookie เดี๋ยวผมจะมาเล่นซอมบี้ leaderboard กันนะท่านผู้ชมนะโอเค ไปโอ้มีคนออนไลน์เยอะอยู่นี่คนดูเกมวันนี้ มาเว้ยมาเว้ย เอาล่ะแต่ค่อนข้างมันก็ ping อยู่นะท่านผู้ชมนะถามว่า ping ไหมมันก็ ping อยู่นะท่านผู้ชม อ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับคนดูกด play ปึ๊บแล้วก็มันมี quick play แล้วนะผมขอจอยเซิร์ฟเวอร์แล้วกันมีตอนนี้มีใครเล่นซอมบี้อยู่บ้างหรือเปล่านะ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้มันชื่อว่าอะไรวะคนดู เดี๋ยวหาดูก่อน โอ้ย ping น้อยๆนะมีอยู่นะ ping 99เองอันนี้ training นี่ซอมบี้นี่ไง โอ้ยโห ping ชิบหายเลยคนดูอ่ะเข้าไป200กว่าเลยแล้ววะ ping ก็โถ่เอ้ย โคตร ping เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยนี่กำลังดูเพื่อนกำลังใส่อยู่เลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ว่าแต่เกมมันเสียงดังจังวะคนดู โอเค นี่โหมดซอมบี้นะครับ เฮ้ยโคตรน่ากลัวนะคนดูวันนี้ผมรอลงอยู่นะรอลง รอเพื่อนเราจบสกอร์อยู่นะครับ เนี่ยอยู่ rookie ซะด้วยนะมาแล้วคนดูเปิดไฟกดแล้วเอากด F โอเค ต้องหาเก็บของเก็บปืนนะ อุ้ย ไปหาเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนเราอยู่ฝั่งนั้นเฮ้ยมาแล้วเว้ยอุ้ย โว้วโว้วโว้วโว้ตามเพื่อนไปก่อน เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ทางไปหาเพื่อนเรา ทางไหนวะอุ้ยโอ้โห โอเค มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน เกมมันรันได้4 คนนะโอ้โหซอมบี้ตรงนี้แม่งเต็มแน่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมมาแล้ว โอ้ลิงยากอยู่นะคนดูผมบอกเลยเกม โอเค เกมแม่งอย่างมืดอะบอกเลยไปไป เปิดไฟฉายก่อน งั้นเราทำอะไรวะ ก็เราอยู่ตรงไหนด้านบนเหรอ อุ้ยอะไรอะ ซอมบี้ซอมบี้อุ้ยมาแล้ว มันเอาลูกซองมาจากไหนวะเพื่อนเราอะ โอ้มืดจัดคนดูมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมืดอยู่นะท่านผู้ชมนะ ปรับไงให้มันสว่างได้ไหม ไป ผมปรับโหมดก่อน โหมด FPS บนจอนะครับจอ gaming phone ผม เอาปืนมาจากไหนวะคนดูใครรู้บอกด้วยนะครับว่าปืนจากไหนได้บ้างนะ อุ้ยเอาประตูปิด เอาประตูปิดคนดู เดี๋ยวไปรวมตัวกับเพื่อนก่อน หรือซอมบี้จะวิ่งมาทางไหนบ้างนะ control ได้ปืนนั้นมาจากไหนกันวะอุ้ยนั่นไงโหเพื่อนเราไม่เอาจัดว่ะ ไปเพื่อน ผ่านยากอยู่นะคนดูไม่รู้ว่าผ่านยังไงนะครับแต่ต้องเดินตามเพื่อนแหละ เฮ้ย หมีเปล่าวะฝั่งนู้นกด E กับ Q แบบเป็นเอื้อมมองได้นะ อุ้ยยังไง ล่วงล่วงล่วงโอ้ยมากันเต็มเลย ไม่รู้มันออกมุมไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะ โหลศูนย์ก่อน ไฟฉายมันก็จะมีเวลาดับของมันด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพราะนั้นเปิดนานไปก็ไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้โห เป็นมุมมองแบบ bodycam เลยนะแบบกล้องติดตัวอะไรอย่างงี้นะครับ เอาว่ะเอาว่ะอุ้ยยังไง สวยสวยสวยแต่ยิงไม่กี่นัดก็ตายนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวอุ้ยแตกคนดูโดนซอมบี้กิน อุ้ยยังไงปืน โอเค เอาละโอ้โหเมื่อกี้นี่ตุย โดนซอมบี้กินนะคนดูนะ <laughs> เพื่อนเราอยู่ไหน แดงๆเต้นเต้นเต้นมาอย่างนี้นี่ อาจจะต้องรวมตัวกับเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้ โอ้แล้วมันมืดมองเห็นอย่างยากเลยคนดู ไปเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปก่อน อุ้ย หาทางขึ้นไปเพื่อน บันไดอยู่ไหนวะ ไปดิ น่าจะทางนี้มั้งคนดูถ้าผมเดาไม่ผิดนะ แต่ระวังซอมบี้นะครับ โคตรวูบวาบอะเวลามองอะ เฮ้ยแม่งโดนไอ้ซอมบี้กินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงหน่อยโอ้โหกูตายเลยโอ้โหตกใจแม่งเลย โอ้ย ไอ้นี่มันจะรอให้เราตายเพื่อเอาปืนหรือเปล่าโอ้เกียนโพด โอ้โหโหโหโคตรเดือดโคตรเดือดคนดูเรียบร้อยครับโอ้ซอมบี้แม่งเข้ามาทีเดียวสวบทีเดียวตุยเลยนะคนดูนะ เออ บ้ากะ โอ้คนดู เล่นยากอยู่เนี่ยโหมดนี้ โอ้ตกใจหมดแล้วก็ยังมืดด้วยนะ เออเอาว่าเว้ยไฟฉายหมดสวยเพื่อนมาลุย ต้องขึ้นจากฝั่งนี้นะคนดู ผมเริ่มรู้ละรู้ทางละ มันมีปืนผมตกอยู่ตรงนี้พอดีเลย นี่ไม่ได้นี่เป็นปืนพกนะครับ ไปตรงไหนเพื่อน ตามมันไปก่อน อยู่กับเพื่อนไหม เฮ้ยแต่เพื่อนเราโดนทีเดียวตุยเลยนะคนดูนะเราช่วยมันไม่ได้เลยมันแตกเลย เฮ้ยแล้วมันไม่ยิงไรตัวหลังนะ โอ้โหไอ้บ้า เพื่อนไม่ยิงหวะโอ้ย <laughs> ไอ้เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังกับผมมันไม่ยอมยิงกันดูโอ้ไอ้นี่แบบได้จุดแล้วได้จุดซุ่มแล้ว <coughs> นี่ได้จุดซุ่มเนียนแล้วคนดูสบายแล้ว <laughs> เฮ้ย มากันตรึมเลยเมื่อกี้นี่ชมรมคนตรึม สวยเพื่อนโอ้โห โอ้โหอิ่มจัด อ้าวเรียบร้อยอ้าว <laughs> บ้ากะ แพ้เลยไหมเนี่ยนั่นไง end game game end เรียบร้อยครับแตกหมดแล้ว ยกตรีฮะ บ้ากะ เฮ้ย เย่มาใหม่ครับ เราไป shop ดูได้นะนี่คนดู ดูของนี่อันนี้อ๋อ maintenance progress โอเคยังระบบยังไม่มานะครับระบบ
Is that the only map?
แต่ ping ยังเลยว่าทำไมเกมมัน ping ping นะคนดูนะ Zombie Leader ดูดิเราอยู่อันดับที่ไหนโอ้อันดับที่ 40,000 กว่าเลยนะอ้าวมาแล้ว เชโดอะไรเหรอเพื่อน ไป เพื่อนเรามายังวะ มาเตรียมโดดครับวู้ฮู้ ยาฮู ลุย นี่ <coughs> มาแล้วจ้าเปิดไฟฉายกด F นะท่านผู้ชมนะปืนนี่ต้องหาตามลายทางนะคนดูผมคิดว่านะครับ ดูที่เพื่อนเรามันไปอ๋อปืนเอาตามกล่องสมบัตินะท่านผู้ชมนะ อุ้ยอันนี้ระเบิดอันนี้ได้ระเบิดว่ะ โอเคเปิดไม่ได้ตรงนี้ โอเคเปิดไม่ได้อีก มันยิงกันไม่ได้หมดเนี่ย ยิงโดนกันไม่ได้ ตรงไหน จุดที่มันจะมาคือด้านบนนี่แน่เลยท่านแดงๆงั้นนะคนดู มีซอมบี้มาไหม โอ้รอยเลือดเต็มเลยตรงนี้ โอเคตรงนี้ไม่ได้นะครับปิดไว้อยู่ นี่ไงนี่ไงเนี่ยถ้าแดงๆน่าจะเป็นเวฟที่ซอมบี้มานะท่านผู้ชมนะ ซอมบี้ผมคิดว่าน่าจะมาจากด้านบน ลงมาตรงเนี้ยแดงๆเมื่อกี้เนี่ย ปิดพักก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงมาจากนี่ว่ะ ของมันอยู่ในกล่องสมบัติแหละคนดูเนี่ย รอนั่นไงนั่นไงนั่นไง แดงๆนี่มาจากด้านบนแน่ๆเลยคนดูเนี่ย นั่นไงนั่นไงมาละ โอ้โหยิงโคตรยากคนดู โหลดศูนย์ก่อน เอาเว้ยเอาดิเอาดิล่ำเลยดิซอมบี้งั้นเหรอ ไฟก่อนนะคุณดูไฟนี่ไว้ใช้แค่ตอนแบบจำเป็นจริงๆ โอ้เพื่อนเรามาไปนู่นละ ไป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  มีมันเอาปืนจากลังสมบัติพวกนี้นะ แต่ผมเก็บไม่ได้นะท่านผู้ชม เกมค่อนข้างนี่จะเวียนหัวอยู่นะใช้ได้ มุมกล้องแม่งโคตรน่าเวียนหัวน่ะ เฮ้ย อะไรอะเพื่อนนั่นไง เอาดิ โหลดศูนย์ครับ ต้องระวังให้ดีนะ มาอีกตัวหนึ่งละ ล่วงล่วงล่วง ปืนค่อนข้างที่จะมีแรงถีบอยู่นะเกม ไปถ่านไฟฉายหมดนะครับคนดู แตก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  reload ครับกระสุนน่าจะไม่จำกัดนะท่านผู้ชมนะ มันเปิดเลเซอร์ยังไงวะ ไป โอ้มืดจัดเลยมุมนี้ มาละแดงๆตัวนี้แน่ๆ ซอมบี้ไม่รู้วิ่งมามุมไหนนะครับ ผมว่าน่าจะมุมนี้เนี่ย ตรงที่ตัวนั้นแหละอยู่ เนี่ยถ่านไฟฉายมันชอบหมดนะเปิดค้างนานๆไม่ได้นะครับคนดู กล่องนี่ว่ากล่องสมบัติเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อน โอเควิระเบิด เพียงได้เหรอ เพียงได้เหรอ เอา กดอะไรเคลี้ยงมาระเบิดคนดู เฮ้ย เสียงซอมบี้ชัดแจ๋วเลยแถวนี้
The only
ไงเพื่อนเราใส่ละ
to heal me, free me from these nightmares,
ฝั่งนู้นนะครับคนดูนะ
from the voices in my head that won't stop whispering. But I can't shake the feeling that something is wrong, like this isn't my place.
เอาเว้ยเอา เว้ยเอาหน่อยเพื่อน มันไงมา แล้ว
I've seen those who've already gone through it, they've been asleep for days.
สวยสวย เอา เรื่องจ้า คนดู นี่เนี่ย
But sometimes I hear their noises.
ถ่านไฟฉายมดพอดีเลย
They seem so frozen, not at peace.
ไปไปไป
I know Dr. Morrow is gone for it, but something inside me screams that this isn't a cure.
โอ้ยแล้วมืด มากเลยนะคนดูผมบอก เลย
It's too quiet here.
มีกล่องเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ ครับกล่องพวกนี้
Too empty.
น่าจะเป็นห้องครัวอะไรสักอย่างนะผมปิดไฟ reload นั่นก่อน
Something that felt like them between life and...
ท้ายๆมันจะแบบว่าออกมาเยอะซอมบี้อ่ะ
I'm scared.
นั่นไงลงมาละ
Freedom me from
โอ้มันลงอย่างนี้เหรอวะ
freedom me from.
มันสปอนซอมบี้อย่างนี้เหรอวะ โอเค เอาละโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Bodycam นะเป็นเกมแนว FPS Shooter มุมมองภาพกล้องนะท่านผู้ชมนะก็เป็นโหมดใหม่นะครับโหมดซอมบี้นะครับเพิ่งมาใหม่เลยนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะนะครับอันนี้เป็นเกมคอมเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู